ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
<coughs> สวัสดี วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง ท่านพระอรหันต์สักองค์หนึ่ง ท่านพระอรหันต์องค์นี้มีความแปลกประหลาด ทำไมถึงเรียกว่า มีความแปลกประหลาด เพราะว่า ท่านไปสำเร็จพระอรหันต์บนคอช้าง ท่านผู้นั้นคือใคร ท่านผู้นั้นได้นามว่าสันตติอมาตย์ ผู้ที่เป็นนายทหารชั้นเอก ของพระเจ้าแผ่นดิน ได้ไปปราบโจร ที่เข้ามาก่อกวน ที่ชายแดนราบคาบ สำเร็จ พระเจ้าแผ่นดิน ก็เลยประทาน รางวัลอันงาม ให้แก่ท่าน สันตติอมาตย์ สันตติอมาตย์ ก็ได้รางวัลโดยการที่ได้ปกครองเมืองอยู่15 วัน ให้ปกครอง แล้วก็พระเจ้าแผ่นดินก็หานางบำเรอที่สวยงาม ให้กับสันตติอมาตย์ อยู่ตลอดเวลาทั้งตลอดเวลาที่10 กว่าวันนั้น มีอยู่วันหนึ่ง มีสาวคนหนึ่งที่จับใจ ของท่านสันตติอมาตย์ ก็เรียกว่าร้องรำทำเพลงนั้นไปก็เลยตายลงไปในขณะกลางคัน ท่าน สันตติอมาตย์ยับยั้งใจไม่ได้ เกิดความโศกเศร้า อะไรต่างๆไม่เอาทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่าง บอกว่าเสียใจไม่รู้จะมีการหักห้ามใจอย่างไรได้ นี่เขาเรียกว่าอำนาจของกิเลส อำนาจของกิเลสเนี่ยสามารถที่จะ ทำลายได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นสันตติอำมาตย์ไปปราบโจรผู้ร้าย นับพันนับหมื่นสำเร็จ แต่ปราบผู้หญิงคนเดียวไม่สำเร็จ ก็เพราะว่า มีกิเลสที่ผูกมัดจิตใจ ฉะนั้น ถ้าสันตติอำมาตย์จึงหมดหนทาง ก็ มีคน เขา มาเตือนบอกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ที่วัดพระเชตวัน ขอเชิญท่าน ไปหา ไปกราบทูลเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าท่านจะได้แก้ความโศกได้ สันตติอำมาตย์ได้ขึ้นขี่คอช้าง เดินไปจาก วัง แล้วก็เข้าไปที่พระพุทธเจ้า แต่ยัง ไม่ทันที่จะลงจากคอช้าง อยู่บนคอช้างนั่นเอง พระพุทธเจ้าก็เปล่งพระสุรเสียง อยู่ที่ คันธกุฏิ ให้แก่สันตติอมาตย์ โดยพระพุทธองค์มาพิจารณาเห็นว่า สันตติอมาตย์จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวันนี้ พระองค์จึงได้ตรัสว่า นัตถิโสโกกุโตพยัง ถ้าหากว่าบุคคลผู้ไม่มีความโศกก็ไม่มีภัย ปิยเตชัยเตโสโกปิยเตชัยเตพลัง มา ปิยเตชัยวิมุตตตินัตถิโสโกกุโตพยัง ปิยเตชัยเตโสโก ความโศกเกิดขึ้นแต่ความรักภัยก็เกิดขึ้นแต่ความรักเมื่อเราตัดทั้งสองอย่างนี้ได้แล้ว ภัยจะมีมาแต่ที่ไหน คำที่พระองค์ตรัสไม่มีไม่กี่คำ คือว่าปิยเตชัยเตโสโกปิยเตชัยเตพยังปิยเตวิปมุตตสะนัตถิโสโกกุโตพลังพยัง เท่านี้เองทำไมสันตติอมาตย์อยู่บนคอช้างได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ สันตติอมาตย์นั้น กำลัง เมาสุรากำลัง เรียกว่าคลุกคลีอยู่ในกามคุณสารพัดแต่เมื่อมาถูกธรรมะ ของพระพุทธเจ้าเพียงไม่กี่คำ ท่านทั้งหลาย ขอให้เข้าใจว่าพลังจิตที่สันตติอมาตย์ได้สะสมมานั้น ตลอดระยะเวลาหลายชาติ ได้รวมตัวเป็นพลังเรียกว่าเป็นจุดพลังอำนาจ เพราะว่าพลังจิตที่คนทำสมาธิเนี่ย เมื่อทำแล้วเนี่ยมันจะไม่สูญสลายตัวมันจะฝังตัวอยู่ใน จิตของบุคคลผู้นั้นครั้งหนึ่งก็ฝังสองครั้งก็ฝังร้อยครั้งก็ฝังกี่ร้อยครั้งก็ฝัง ฝังไว้อยู่ที่นั่นโดยที่ไม่มีการสูญสลายตัว จนกระทั่งถึงจุดพลังอำนาจ เพราะฉะนั้น พลังจิตที่สันตติอมาตย์สะสมมาเป็นเวลาหลายร้อยหลายพันชาตินั้น ได้เข้ามารวมตัวอยู่จุดเดียว แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ทรงเห็นเช่นนั้น จึงให้สันตติอมาตย์พิจารณาเมื่อพิจารณาแล้วจิตของสันตติอมาตย์ก็เข้าไปหาจิตเดิม เมื่อเข้าไปหาจิตเดิมก็เกิดดวงตาเห็นธรรมสว่าง เกิดดวงตาเห็นธรรมก็หมายความว่า ไม่ใช่ตาธรรมดา คือถ้าหากว่าเป็นตาธรรมดาเนี่ย พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเพียงเท่านั้นก็ไม่สามารถจะบรรลุอะไรได้ แต่ว่าสันตติอมาตย์มีพลังจิตที่ได้สะสมมาแล้วเป็นหลายร้อยหลายพันชาติก็ได้ผุดขึ้นมาเกิดจุดพลังอำนาจในขณะนั้น เมื่อได้ฟังธรรมดวงตา ก็เห็นธรรมสามารถตัดกิเลสได้ทันที แล้วก็ลงจากคอช้าง มากราบทูล มากราบทูลพระพุทธเจ้าโดยที่ไม่ได้ขอบรรพชา แล้วสันติอมาตย์ก็ได้ปรินิพพาน ในเวลาอันไม่นานต่อมา เพราะฉะนั้น การที่เราพากันทำสมาธิสร้างพลังจิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีคุณภาพคุณธรรมคุณวิเศษอยู่ในที่นั้นมากมาย เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงได้กล้ากล่าวว่า ในพลังจิตนั้นมันจะประกอบไปด้วยบุญวาสนาบารมีมันจะ อยู่ในพลังจิตอันนั้นแหละแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ตายจิตตนตามตัวเราไปตลอด เพราะฉะนั้นในการที่เราพากันสนใจ ในการทำสมาธิจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุด เพื่อที่จะได้ มีกำลังบุญวาสนาบารมี และการทำสมาธิก็ไม่ยากสามารถที่จะทำได้ด้วยกันทุกคน เมื่อเราพากันมีศรัทธามีความตั้งใจ อยากที่จะทำสมาธิแล้วโอกาสก็จะเป็นของเราสวัสดี
สาธุ